สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตา คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวงโดยไม่ต้องใช้วันเดือนปี ไม่ต้องใช้เวลาตกฟาก ผมแค่หลับตาใช้สมาธิขั้นสูง แล้วก็หลับตาเห็นอะไรก็จะบอก การดูดวงไม่ใช่แค่การทำนายดวงนะครับ แต่เป็นการบอกอนาคตแล้วหาวิธีป้องกัน วิธีแก้ไข ที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต ชีวิตคนเรามีหลายเส้นทางเดินนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเส้นทางนี้จะไปจบด้วยวิธีไหน หรือถ้าเราเดินอีกเส้นทางหนึ่ง มันจะไปจบด้วยวิธีไหนเนี่ย ยังดีกว่าไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า มีหมอแกนตาทิพย์ดูให้ ก็ถือว่าเฮงมหาเฮงแล้วครับ คุณผู้ชมไม่ต้องไปนั่งฝึกสมาธิที่ไหนแล้วครับ ดูดวงกับผม 25 นาที 4 คำถาม คำถามยอดฮิตนะครับ ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย จะรวยเมื่อไหร่ จะมีคู่แท้ไหม ปัญหาเรื่องนี้จะแก้ไขอย่างไร อยากรู้เรื่องลูก จะเรียนอะไร จะทำงานอะไร หรือว่า อาชีพของเราตอนนี้ติดปัญหาเรื่องหนี้สิน การกู้ยืม หรือการขยับขยาย หรือว่าจะลดทอนจะทำยังไง ผมมีทางออกให้ ติดต่อได้ที่ Line @popatas 2021 มีตัว at sign นะ ก็ พิมพ์คำว่า POPATAS 2021 มีแค่เงื่อนไขเดียวครับ ห้ามกู้ ห้ามยืม ห้ามขอ ห้ามลำบากใจ อยากให้มีบุญสัมพันธ์กัน ผมได้ดูดวงแล้วก็แก้ปัญหาให้ คอยชี้แนะอนาคตความสำเร็จให้ บางคนเนี่ยบอกไว้เลยว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ที่ไหนแล้วจะรวย ยอมที่จะอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เกิด เรียนหนังสือที่นั่น บางคนนะ มีโอกาสถ้าได้เปลี่ยนจังหวัดที่อยู่อาศัย มันจะทำให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแบบก้าวกระโดด บางคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตถ้าได้ไปอยู่ต่างประเทศ จะยิ่งดีกว่านี้อีก แต่ไม่รู้ไงครับ เอาความคุ้นเคย เอาความคุ้นชิน หรือ ภาระที่อยู่ตรงนั้นทำให้เราไปจากตรงนั้นไม่ได้ บางคนก็มีภาระเรื่องครอบครัว บางคนก็มีภาระเรื่องหนี้สิน แต่หารู้ไหมว่าถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วรวย ภาระนั้นอาจจะหมด จมอยู่กับภาระ จมอยู่กับหนี้สิน จมอยู่กับปัญหา ไม่มีวันที่เราจะออกจากปัญหาได้ เดินถอยหลัง เดินไปข้างๆ เดินไปข้างซ้าย ข้างขวา ข้างหน้า แล้วมองปัญหาว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วมาจัดการมัน ปัญหาก็จะจบครับ